สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เพื่อนๆ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตื่นเช้าวันนี้ก็มาคุยกันอีกครับผมในเรื่องของโครงสร้างเพลงลูกทุ่งหรือ การเขียนการแต่งเพลงลูกทุ่งนี่แหละนะครับผม ก็เป็นการทบทวนสำหรับท่านที่รู้แล้วเข้าใจดีแล้ว ก็ไม่ต้อง อะไรมากก็ได้นะครับผมก็นำไปใช้ได้เลยส่วนที่ เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ ครับยังไม่ทราบว่าเขาเขียนยังไงเขาแต่งยังไงมันเป็นที่มุงที่มาอะไรยังไงนั่นก็อยากจะให้ดู เอาไว้สักหน่อยก็ดีครับ มันเข้าทำนองที่ว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับผมวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบ โครงสร้างเพลงลูกทุ่งแบบ แนวตั้งอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยยกแบบแนวตั้งขึ้นมาก็คือแนวตั้งอะไรแนวตั้งบาทนะครับผม แนวตั้งบาทนี่ก็คือ เขียนทั้ง4ท่อนเป็นแนวตั้งนั่นเองครับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายใช่ไหมครับ หมายถึงว่า ท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3ท่อนที่4แต่ละท่อนเนี่ยมันจะมีอยู่4กลุ่มคำหรือ4บาทนั่นแหละครับผม ถ้าเรียกว่าท่อนถ้าเราเรียกว่าท่อนหนึ่ง เราก็ควรจะเรียกว่ากลุ่มคำที่1กลุ่มคำที่2กลุ่มคำที่3กลุ่มคำที่4จะเรียกว่าประโยคก็ไม่ใช่นะครับผมก็เลยเรียกว่ากลุ่มคำดีกว่า นะฮะกลุ่มคำ ถ้าเรียกเป็นบทอันนี้ก็ควรจะเป็นบาทนะครับ บทที่1บาทที่1บาทที่2บาทที่3บาทที่4ถ้าเรียกเป็นท่อนเอาก็กลุ่มคำที่1กลุ่มคำที่2กลุ่มคำที่3กลุ่มคำที่4หรือเราจะ เรียกให้มัน คละกันไปก็ได้ครับก็ไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์อะไรนะครับผม จำไว้หัวใจของเรื่องอย่างเดียวก็คือ แต่ละท่อนมันจะมีอยู่4บาทใช่ไหมครับ4บาท4กลุ่มคำแล้วเพลงโครงสร้างเพลงลูกทุ่งสุภาพเนี่ยนะฮะหรือที่นิยมกันที่ popular กันที่ famous กันมากๆเนี่ยนะมันก็จะใช้4ท่อนนี่แหละนะครับมี4ท่อน ท่อนที่3เป็นท่อนที่แปลก แปลกยังไงเป็นท่อนฮุกครับเรียกกันว่าท่อนฮุก ไม่ขึ้นสูงก็ลงต่ำเสียงตรงนี้นะครับ คำว่าส่ง เขาเรียกว่าท่อนที่1ส่งไปท่อนที่2ก็จะเป็นการใช้สัมผัสระหว่างบทนะครับเห็นไหมครับ ท่อนที่1นะครับตรงนี้คำสุดท้ายของท่อนที่1นะครับดูดีๆ คำสุดท้ายของท่อนที่1บาทที่4นี่แหละนะครับ คำสุดท้ายตรงเนี้ย จะส่งสัมผัสมา บาทที่1บาทที่2ครับ มาคำสุดท้ายของบาทที่2ของ บทที่2หรือท่อนที่2ใช่ไหมครับถ้าทำอย่างนี้มันก็ดูสัมผัสอีกแบบนี้อีกง่ายไปอีกแบบ นะครับก็เลยเขียนเป็นแนวตั้งบาทครับนี่เรียกว่าบาท ครับ มันก็ได้รูปร่างออกมาแบบนี้ถ้าเขียนแบบจับคู่เราก็จะเอาบาท1บาท2มาจับคู่กันด้านข้างอันนั้นก็จะมีเปรียบเทียบให้เห็นนะครับผมให้เห็นนะครับ บิดกล้องนิดหนึ่งนะครับผมโอ้ย ออกไปทางข้างเนาะ ครับ เอาดีแล้วล่ะตรงนั้นก็คือสัมผัสระหว่างบทที่1บทที่2หรือท่อนที่1ที่2ก็เขียนเอาไว้อยู่นะครับผม สัมผัสระหว่างบทหรือสัมผัสระหว่างท่อนเนี่ยครับที่1กับที่2นะครับก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือสัมผัสระหว่าง ท่อนที่2กับท่อนที่3นะครับมันจะใช้คำตรงนี้เหมือนกันหมดทุกท่อนทุกบทนะครับ เหมือนกันทั้ง4ท่อนนี่แหละนะครับจะสัมผัส เหมือนกัน หมายเหมือนกันก็คือคำนะครับคำที่ อยู่ตำแหน่งเดียวกัน จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้สัมผัสนี่จะทิ้งไม่ได้ครับผมสัมผัสหรือว่าคำคล้องจองกันเนี่ยเพราะว่ามันเกิดความ ไพเราะเสนาะหูขึ้น ก็เหมือนกับเราร้อยเรียงลูกปัดใช่ไหมครับผมถ้ามันวางอยู่ เป็นชิ้นเป็นอันมันก็ดูอะไร เรียกว่ามันดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยครับแต่พอเรานำมาเรียบเรียง เข้าเป็น รูปร่างเป็นสร้อยเป็นข้อเป็นเลสเป็นอะไรไปมันก็ดูสวยงามนะครับก็เหมือนกับกลุ่มคำเหมือนกัน ภาษา กลุ่มคำพวกนี้ครับดูแล้วมันเมื่อเรามาเรียบเรียงเป็นโครงเป็นฉันเป็น กาบเป็นกลอนเนี่ยรู้สึกว่ามันดูสวยมันฟังสวยงามดูสวยงามนะครับเขาเรียกว่า ร้อยเรียงเคียงคู่อะไรเนี่ยนะฮะมันดูสวยงามมากนะครับผม เป็นระเบียบนั่นแหละครับ ที่คั่นเวลาไปนิดหนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือดื่มกาแฟไปด้วยเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ตื่นสายหน่อย ครูเพลงตื่นประมาณตี 4ครับก็ดื่มกาแฟไป ครับ ดื่มกาแฟไปแก้วแดงๆนี่แหละครับผม เพื่อให้คอมัน สะดวกสบาย มันพร้อมที่จะทำงานนะครับผม อันนี้คือเขียนแบบตรงมากเราอาจจะดู ไม่อะไรนะดูไม่สบายตาดีกว่าเนาะเอาคำง่ายๆเนาะ ไปคิดหาคำเป็นวิชาการเกินไปแล้วมันก็หนักลูกทุ่งลูกทุ่งมันง่ายๆอยู่แล้ว ตอนนี้ครูเพลงก็จะเอาแบบวิธีขยับ บทขยับท่อนไม่ให้ตรงกัน ครับ ได้เตรียมมาไว้แล้วล่ะนะครับผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับมาวางอย่างนี้เลยง่ายดี มาวางอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นการเปรียบเทียบนะปิดตรงนั้นไปเลย เลื่อนสักหน่อยครับให้เข้ากับหน้ากล้องนะครับขอ ฝากทางกล้องทาง AI ให้หน่อยว่า เวลาอธิบายหรือออกเป็นคลิปแล้วเนี่ยเป็นวิดีโอแล้วเนี่ยนะก็น่าจะสว่างกว่านี้ครับดูแล้วก็ทำให้อยู่นะฮะ เพราะว่าตอนครูเพลงถ่ายนี้ สว่างความสว่างมันจะไม่เท่าไหร่ แต่พอไปดูในคลิปแล้วโอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ อันนี้ต้อง ส่งความดีงามไปให้กับทาง AI ทางช่องนะครับผมต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยเพราะ การถ่ายทอดมันจะได้ สู่สายหูสายตาแก่ผู้ที่อยากรู้อยากทราบนะครับให้อะไรก็ไม่สู้ให้วิทยาทานนะครับผม ให้ความรู้ให้ วิชาการนี่แหละดีที่สุดครับอันนี้ เป็นการขยับท่อนไม่ให้ตรงกันเห็นไหมครับ โครงสร้าง เพลงลูกทุ่งนะครับผม ท่อนที่หนึ่ง วงเล็บปีกาเอาไว้นี่คือท่อนที่หนึ่งใช่ไหมครับ สัมผัสในนะครับ สัมผัสในอย่างนี้เขาเรียกว่าสัมผัสในนะครับผมเว้นแต่ตรงนี้ มานี้เรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนะครับ สัมผัสระหว่างบทนะครับ สัมผัสระหว่างบทนะครับมันจะดูง่ายเพราะว่าเราขยับ ท่อนที่สองออกมานะครับนี่ท่อนที่หนึ่งปกติ ท่อนที่สองขยับมาหน่อย ครับขยับมาไม่ให้ตรงกันเฉยๆนะครับเพราะอันนี้ ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์เป็นระเบียบอะไรเพื่อความดูง่ายนะครับในการเขียนเพลงในการแต่งเพลงว่าเราจะแต่งเพลงครบ สมบูรณ์ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ท่อนที่สี่ นะครับท่อนที่สี่ก็ครบเหมือนกันนะครับ4 บาทนะครับมีอยู่4บาทพอดีใช่ไหมครับ ครับครบพอดีเนาะ นี่เป็นการ เขาเรียกว่าแนวตั้งแบบไม่ให้ แบบขยับบท <laughs> โอ้ยอันนี้ครูเพลงกำหนดเองทั้งนั้นคำพูดเนี่ยเนาะไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ เพื่อความสบายตาในการดูว่าเพลง โครงสร้างเพลงลูกทุ่งสุภาพเนี่ยมันมีอย่างนี้นะฮะมันมีอยู่ 1 2 3 4 4 4ก็เป็น16บาทนะครับผม แต่งเพลงก็มีแค่16บาทก็พอใจนะครับผม อันนี้เป็นการเปรียบเทียบแนวตั้งที่เป็นการเปรียบเทียบแนวตั้งที่ขยับท่อนขยับ บทเบิดบาทเนี่ยอะไรเนี่ยนะไม่ให้ตรงกันเฉยๆครับเพื่อดูง่ายนะครับผม แล้วจะเอาอันที่ แบบจับคู่นะฮะจับคู่ ที่คนนิยมกันเหมือนกันนิยมมากด้วยเหมือนกันคู่กันพอๆกับอันนี้แหละครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เอามาเปรียบเทียบเลยมาปิดตรงนั้นเลย อันนี้เป็นแบบจับคู่ใช่ไหมครับที่ครูเพลงเคยนำมาตั้งแต่ก่อนเนาะแบบจับคู่นี้ก็ดูง่ายขึ้นกว่าทุกคิดว่าดูง่ายนะ แต่มันก็ง่ายทั้งสองอันนั่นแหละครูเพลงว่าแต่เพียงแต่ว่าคนที่ทำความเข้าใจใหม่ๆเนี่ยอาจจะบอกว่าแบบนี้ง่ายกว่า นะมันชัดเจน นะครับผมเห็นไหมครับก็คือบาทเนี่ยมันจับคู่กัน พอเราเขียนสัมผัสเนี่ยมันจะดูแบบ ง่ายๆใช่ไหมครับ คือสัมผัสยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับต้องอยู่ในรูปนี้นะครับต้องอยู่ในรูปนี้นะครับสัมผัสไม่คุณจะเขียนแบบไหนก็ตามมันจะอยู่ในรูปนี้ เฉพาะโครงสร้างเพลงลูกทุ่งสุภาพสี่สุภาพนะฮะ สี่สุภาพคือสี่ท่อนนะครับ <laughs> นะฮะเขาถือว่านิยมมากเลย อันนี้แบบจับคู่บาท บาทที่1บาทที่2จับคู่บาทที่3บาทที่4จับคู่กัน ก็เลยเขียนมาแบบนี้ <coughs> ครับ <coughs> ขออภัยนะครับนี่แหละเวลาครูเพลงอธิบายมากๆเสียงก็จะไปเสียแล้วนี่อายุนะครับสังขาร ของคน ต้องดื่มน้ำร้อนไปด้วยครับพลังเสียงมันก็ ค่อนข้างจะหมดเวลาร้องเพลง เป็นประกอบแล้วก็เสียงมันก็จะหมดไปในช่วงเช้ามืดอย่างนี้นะ ครูเพลงก็จะต้องขออนุญาตไปร้องในช็อต ไม่เกิน3นาทีนะให้ชัดเจนขึ้นเวลาเสียงมีพลัง ตอนกลางวันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจข้างบ้านเพราะว่าเขาตื่นนอนกันหมดแล้ว นะครูเพลงก็จะร้องอยู่ในห้องทำงานปิดประตูเงียบแล้วก็ใส่เต็มที่เลยนะฮะเวลามีพลัง ก็จะไป บันทึกเอาไว้ในช็อตนะครับผมไม่เกิน3นาทีแล้วก็ฟังกันอย่างเมื่อวานนี้ก็ใส่เพลง เพชรบุรีแห่งความหลังลงไปนะฮะเต็มที่นะครับก็ได้แค่นั้นแหละครับเต็มที่นะมันไม่เหมือนกับอายุ ช่วงกำลัง ทำมาหากินกับเสียงเพลงกับหมอลำอยู่ในช่วงนั้นครับเสียงดีมาก พูดไปก็ยอตัวเองเนาะคนไม่เสียงดีมากเนี่ยหมายถึงว่าดีในดีเฉพาะตัวนะครับผมดีเฉพาะตัวก็คือเรามีพลังเสียงนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยืนร้องครับมันก็ถนัดถนีเนาะคนเรา แต่ตอนนี้ครูเพลงก็มานั่งร้องนะครับผมเพราะว่า อยู่ในสภาพห้องเรียนแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปเป็น11นาทีแล้วนะครับผมก็พยายามให้ ก็พยายามประหยัดอยู่นะคือเอาแค่จบบทเรากำหนดเวลาไม่ได้นะครับผมเราแค่ว่า มันจบมันทำความเข้าใจ แล้วก็เอาเพลงไหนที่ครูเพลงเขียนแล้วก็ขยับ บท ขยับท่อนมาเป็นตัวอย่าง นะครับผมก็จะเอาอันนี้ออกไปนะครับตอนนี้อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ เพื่อนๆได้รับทราบกันเฉยๆนะครับผมได้รับทราบกัน ครับอันนี้แบบขยับนะครับแล้ว สัมผัสไม่เสียนะครับสัมผัสไม่เสียสัมผัสเหมือนเดิมนะครับเพลงหมายถึงว่าสัมผัสของสี่ เพลง เพลงเขาเรียกว่าเพลงไอ้โครงสุภาพเนี่ยนะลูกทุ่งเนี่ยนะไม่เสียนะครับผมไม่ว่าจะในแผนไหนนะครับ ไม่ว่าจะในแปลนใดแผนใดไม่เสียนะครับสัมผัสต้องประมาณนี้อยู่นะครับ จะบอกว่าตายตัว 100% กฎเหล็กก็ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเอาเพลงที่ เวลาแต่งเวลาเขียนน่ะให้มันดูง่าย ว่าเราจะไม่ได้ลืมบทลืมบาทไม่ได้ลืมสัมผัสนะครับ ครูเพลงก็จะยกเอาเพลงเก่าๆที่ครูเพลงเขียนตั้งแต่ก่อนปี 2520 หรือซ้ำไปเพลงนี้เขียนตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับอายุประมาณ 15 16 ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือเขียนแบบครูเพลงเขียนแบบอะไรเขาจะว่าเขียนแบบ ขยับท่อนนะครับผม เพื่อนำมาเป็นตัวอย่างให้เราได้เข้าใจกันนะครับอันนี้กั้นไว้ก่อนเดี๋ยวล้มเวลาร้องนะครับผม เป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่ครูเพลงทำขึ้นมานะครับผมว่านี่แหละ เราไม่ได้เก่งเทคนิคสักเท่าไหร่นะครับ คุยกันได้ก็สอนกันได้ ข้างๆเพลงนี้ก็จะมีเพลงแบบ2ท่อนมาสอนกันนะครับเมื่อวานนี้ ก็รู้สึกว่าจะยกตัวอย่างไป วิดีโอที่แล้วนะยกตัวอย่างในเรื่องของเพลง3ท่อนนะครับเป็นเพลงทำนองไทยเดิม3ท่อน ได้รับอิทธิพลมาจาก ทำนองไทยเดิมนะครับเพลง2ท่อนหรือ3ท่อนนี่นะครับส่วนมากจะเป็นเพลงทำนองไทยเดิม อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับผมจะยกวันหลังนะครับเพลง2ท่อนแล้วก็จบไปเลยนะมันเป็นยังไงเราจะคุ้นเคยกับ เพลง4ท่อนนะครับเป็นที่นิยมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่ามันมีเพลง4ท่อนแล้ว มันก็ต้องมีเพลง3ท่อนแล้วก็มีเพลง2ท่อนด้วยนะครับก็คือร้องแล้วจบไปเลยแล้วก็กลมกลืนไปด้วยนะครับอันนั้นทำนองพาเป็น ทำนองอะไรทำนองไทยเดิมครับเพราะได้รับอิทธิพลจากทำนองเดิมนะครับ แล้วก็มีเพลงแบบไล่แบบแหล่แหล่ทางภาคอีสานแหล่ทางภาคกลางก็ต่างกันนะครับ เป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็เอาเข้าใจแค่ ว่า ครูเพลงต้องการให้เข้าใจ ว่าเราขยับบทขยับท่อนออกมาอย่างนี้ให้มันดูง่ายเวลาเขียนเพลงนะครับแล้วก็เป็นเพลงง่ายๆมากตอนนั้นครูเพลงก็ยังไม่เก่งนะครับแต่ว่ามันหาทำนองได้แบบง่ายๆ คือเรามองไปเราไป เห็นว่าแสงตะวันมันจะลับฟ้าเมฆาก็ลอยละล่องแล้วก็พยายามเมฆก็คือเมฆาเพื่อออกมาให้สัมผัสให้ได้นะฮะ พี่เองก็ยังมาคอยน้องพี่เองก็ยังมาคอยน้องใจลอยละล่องคอยน้องบ่มาอันนี้เป็นเพลงออกทำนองอีสานนะครับผม เอากึบสักหน่อยแล้วก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผม ท่อนที่หนึ่ง นะครับท่อนที่หนึ่ง <coughs> ยามตะวันลับฟ้า บาทไม่ยาวนะครับคือเพลงแต่งง่ายๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องว่ามันจะมีบาทยาวๆเสมอไป นะครับถ้าเปรียบเทียบ กลอนของท่านสุนทรภู่สมัย เป็นคำกลอนกลอน8ก็จะมีกลอน6ด้วยนะครับมีกลอน6ก็คือกลอนสั้นนั่นแหละอันนี้ก็จะเปรียบเทียบคล้ายๆว่า ประโยคสั้นๆก็คือได้รับอิทธิพลมาจากกลอน6คือ6คำพูดง่ายๆในบาทหนึ่ง คือประมาณนั้นนะไม่ใช่6เป๊ะนะคือประมาณนั้น นะครับผมก็เลยเรียกว่ากลอน6เพลงต้นตาลที่สัญญาของ มวลไพรเพชรชัยภูมิเหมือนกันขับร้องโดยมวลไพรเพชรชัยภูมิเพลงผู้ชายเนาะเพลงสุภาพบุรุษ เอาครับเนื้อร้อง ยามตะวันรับฟ้ายามตะวันรับฟ้านี่5ด้วยซ้ำไปนะอยู่ในไม่ถึง6นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าทำนองพาไป ทำนองพาไปนะครับผม ยามตะวันลับฟ้า นี่คือทำนอง ถ้าเราพูดอย่างนี้ ยามตะวันลับฟ้าพูดแบบอ่านนี่ก็คือคำร้องนะครับนี่คือคำร้องแต่พอเราใส่ทำนองก็คือ ยามตะวันลับฟ้า ตอนเมื่อตอนเป็นหนุ่มเสียงครูเพลงสูงนะ ไม่ได้ต่ำนะแต่ไม่ได้สูงเท่ากับ เมื่อเปรียบเทียบเสียงระดับเสียงแล้วไม่ได้สูงเท่ากับครู คนที่มีเสียงสูงอะอย่างใครนะอย่างเพชรโพธารามเนาะครู เพชรโพธารามพ่อเพชรโพธารามนั่นแหละนะครับผมเสียงสูงมาก และอีกคนก็คือ คุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณครูสอนเพชรสอนสุพรรณเสียงสูง ครับผมแล้วก็มายุค น้องๆหน่อยก็คือ ที่ครูเพลงชอบมากในเพลง ที่เอามา บันทึกไว้ฟังเป็นส่วนตัวเนี่ยนะก็คือธาตุแท้ของเธอครับก็คือคุณพ่อเสมาทองคำนั่นเองนะครับผมเสียงท่านสูงมากพวกนี้นะครับ ครูเพลงไม่ได้ถึงท่านสามท่าน ที่พูดที่เอ่ยถึงนี้นะครับต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะว่าท่านเก่งจริงๆนะครับในเรื่องของเสียงสูงนะครับผม แล้วก็ ครูเพลงลองสามท่านนี้อยู่นะฮะรู้เสียงตัวเองนะครับเพราะขึ้นสูงขนาดนั้นไม่ได้นะครับอย่างครูเพลงร้องไม่ได้หลายเพลงร้องไม่ได้หลายเพลง ที่เป็นเพลงของพวกท่านนะฮะแต่พยายามอยู่ ในช่วงวัยที่เป็นนักร้องนะครับก็คือพยายามอยู่ ที่เป็นนัก จะบอกว่านักร้องก็ไม่ได้ไม่ได้โด่งไม่ได้ดังอะไรครับนักร้องในวงหมอลำตัวเองนั่นแหละครับผม เนาะ นี่แหละถึงได้ออกมาครับอยากจะให้เพลงตัวเองน่ะสู่สายตาบ้างมันก็มีคุณภาพอยู่นี่นะแล้วก็ ไม่ธรรมดาเนี่ยในการเขียนเพลงนี่เห็นไหมครับ อ้าวว่าไปครับยกตัวอย่างก็ไม่ได้โม้อยู่ ยามตะวันลับฟ้าเมฆาก็ลอยละล่อง พี่เอง นี้ก็ยังคอยน้องซ้ำนะครับพี่เองนี่ก็ยังคอยน้องใจลอยละล่องคอยน้องบ่มาครับบ่มาเรารู้เลยอีสานแน่ๆยามเมื่อพี่ได้รู้ยามเมื่อพี่ได้รู้โฉมตรูเจ้าหลอกพี่ยา ยากลับมานะครับเราอยากให้สัมผัสระหว่างบทนะครับ จะไปฟังลำไม่เห็นเจ้ามา จะไปฟังลำไม่เห็นเจ้ามาซ้ำนะครับ โอ้การดาปล่อยให้พี่สมสาร จะสมสารทรมานมานั่นนะสมสารทรมานเนาะ ท่อนฮุกนะครับท่อนที่สาม สาว เจ้าจำได้ไหม ตอนใส่ทำนองตรงนี้อย่าเพราะนะตอนนี้เราเอาแบบคำร้องไปก่อนนะครับ สาวเจ้าจำได้ไหม ได้ไหมอยู่ใต้ต้นตาลนี่ย้ำนะครับได้บอได้บออยู่ใต้ต้นตาล สองเฮาสัญญาต่อกัน ซ้ำสองเฮาสัญญาต่อกันนะครับ ในคืนนี้นั้นว่าจะไปฟังลำนี่แสดงว่าคืนนี้มีงานข้างบ้านหรือเปล่าไกลบ้านหรือเปล่ามีหมอลำประมาณนั้นนะนัดกันนะ ให้หนุ่มมายืนคอยท่อนที่สี่นะครับ ยามเมื่อลมพัดมา น้องจ๋าใจพี่ถลำ หนุ่มสาวเขาไปฟังลำหนุ่มสาวเขาไปฟังลำส่วนพี่ต้องช้ำอยู่ใต้ต้นตาลโอ้ถูกสาวหลอก อันนี้ถูกสาวหลอกนะครับตัวละครก็ประมาณนี้นะครับก็คือมีแค่สองตัว สองคนคือ ผู้ชายกับผู้หญิงคงจะรักกันนะผู้หญิงก็หลอกว่าจะไปฟังลำอยู่นะแต่พอค่ำมามืดมาผู้หญิงเขาก็กลัวเนาะสมัยนั้นรัก มันก็อะไรล่ะ ไฟฟ้าอะไรมันก็ไม่เหมือนสมัยนี้เสมอไหร่นะครับผม ผู้ชายก็ไปยืนคอยอยู่ใต้ต้นตาลนั่นแหละต้นตาลก็อยู่คงจะเป็นทางผ่านเป็นทุ่งนาเป็นอะไรไป ยังหมู่บ้านที่มีหมอลำประมาณนั้นนะครับอันนี้คือคอนเซปต์รีวิวเนาะ เพราะฉะนั้นทำนองครูเพลงก็จะ เกริ่นทำนองให้ฟังแบบธรรมชาติตอนนี้20นาทีครับยังไม่ได้จบบทเรียนนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะใส่ทำนองแล้วก็จะ เป็นอันว่าถ้าใส่ทำนองเข้าไปมันก็จะยังร้องเต็มเสียงไม่ได้ครูเพลงก็จะ ให้ สัญญาปณิธานว่าจะไปร้องใน คลิปสั้นด้วยในตอนกลางวันในตอนที่ครูมีพลังเสียงอาจเป็นคลิปสั้นแล้วก็ค่อยไปฟังเพลงต้นตาลที่สัญญาแต่งเมื่อพ.ศ. 2517 นะครับผมเพลงนี้เนาะ 16 หรือ 17 ครับประมาณนี้ครับเก่าแก่กว่าเพลงที่ครูเพลงยกไปตั้งเยอะเลยนะเพลงนี้นะฮะต้น เพลงง่ายๆนะครับทำนองก็จะไม่ซับซ้อนอะไรหรอกเพราะว่าเพลงตอนนั้นมัน ยังคิดได้ยังไงก็เขียนไปอย่างนั้นเนาะครับผม เพราะทำนองเนี่ยมันเป็นอะไรไอเดียออกมาในสมองของเราเองนะครับ ตอนนี้ใส่ทำนองได้แล้วครับผม พิบกาแฟนิดหนึ่งครับยังไม่หมดครับ <coughs> ยามตะวันลับฟ้า เมฆาก็ลอยละล่อง พี่เองนี่ก็ยังคอยน้องพี่เองนี่ก็ยังคอยน้องใจลอยละล่องคอยน้องบ่มา ยามเมื่อพี่ได้รู้โฉมตรูเจ้าหลอกพี่ยา จะไปฟังลำไม่เห็นเจ้ามา จะไปฟังลำไม่เห็นเจ้ามา โอ้การดาปล่อยให้พี่สมสาร สาวเจ้าจำได้ไหม ได้ไหมอยู่ใต้ ต้นตาล สองเฮาสัญญาต่อกัน สองเฮาสัญญาต่อกัน ในคืนนี้นั้นว่าจะไปฟังลำ ยามเมื่อลมพัดมา น้องจ๋าใจพี่ถลำ หนุ่มสาวเขาไปฟังลำหนุ่มสาวเขาไปฟังลำ ส่วนพี่ต้องช้ำอยู่ใต้ต้นตาล เพลงนี้จะร้องกลับมาตรงท่อนที่สองนะครับตอนบันทึกเสียงเนาะ ตรงนี้เวลาจะจบเราขึ้นเสียงสูงเลยนะครับผมตอน ส่วนพี่ต้องช้ำ อยู่ใต้ต้นตาล ประมาณนี้นะครับตอนจบนะฮะแต่ว่าตอน จบครั้งแรกเราไปธรรมดาก่อนเพราะดนตรีต้องมาเล่น ซ้ำตรงนี้นะเรากลับมาร้องท่อนที่สองเพราะมันเป็นเพลงค่อนข้างไวนะครับถือว่า เพลงประมาณกลางๆนั่นแหละครับถ้าเพลงประมาณกลางๆเนี่ยร้องในจังหวะระดับนี้ก็จะกลับมาร้องท่อนที่3หรือท่อนฮุกนะครับ เพราะว่าดนตรีบรรเลงไปปุ๊บก็จะมาท่อนฮุกอีกนะครับอันนี้คือที่ ปฏิบัติกันในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นยุคนี้ก็เหมือนกันแหละครับผมก็ประมาณนี้แหละครับเพราะมันได้รับอิทธิพลมาจากยุคเก่าไม่ว่าคนใหม่จะบอกว่าตัวเอง ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาอะไรไม่มันก็มีที่มาครับไม่ใช่ว่าเราใหม่แล้วเราทำได้เลยไม่ใช่ ทุกอย่างในการกระทำของปัจจุบันต้องมีที่มาของ ประวัติศาสตร์นะครับผม เรียกว่าความเป็นมานั่นเอง อันนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้และครูเพลงก็จะนำไปร้องเพลงนี้ในตอนกลางวันนะครับ จะร้องเต็มเสียงในช่วงที่พลังเสียงมันกลับมา ตอนนี้มันตอนเช้าอยู่เสียง ยังแหบยังแห้งยังเครือยังอะไรอยู่นั่นแหละครับผม เอาก็เป็นนั้นว่า เพลงต้นตาลที่สัญญาที่ยกมาเป็นตัวอย่างในการเขียนท่อนวันนี้นะครับ มันจะง่ายสำหรับการจำว่าเราแต่งเพลง ถูกต้องตามกฎกติกาไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชม มิตรรักแฟนเพลงผู้อยากรู้อยากเรียนไปในเวลา 25 นาทีนะครับ ก็ยาวพอสมควรที่ทำมา เพื่ออยากจะให้เป็นบทเรียนแก่อนุชนรุ่นหลังในการรักษาวัฒนธรรมในการเขียนเพลงแต่งเพลงนะครับ โครงสร้างเพลง ครับเราทราบกันไว้ก็ดีนะครับ ผมมันจะมีกฎมีระเบียบต่อไป สำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอสั้นนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ